ตอบคำถามนี้ค่ะ เราจะยกเลิกแอป PicsArt ได้ยังไงเมื่อเราลงทะเบียนใช้แบบรายเดือนรายปีไปแล้วนะคะ ให้เราเข้ามาที่หน้า PicsArt เลยแล้วไปที่โปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปคน เสร็จแล้วไปที่ 3 จุดข้างบนเลยค่ะ ไปที่ 3 จุดข้างบนเสร็จแล้วไปที่การตั้งค่านะคะ พอเรากดเข้าไปที่การตั้งค่าเสร็จนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้ ให้เราเลื่อนหาคำว่าการสมัครสมาชิกนะคะ พอเรากดเข้าไปมันจะมีคำนี้ค่ะ ที่แบบว่าถ้าคุณต้องการยกเลิกหรืออะไรเนี่ยให้กดเข้าไปที่คำว่า here ตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีม่วง พอกดเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้คือ Google Play นะคะ เราจะมายกเลิกแอปไหนเราสามารถเข้ามาในตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้เรายกเลิก PicsArt นะ เราก็ไปที่ PicsArt เลยค่ะ พอเรากดเข้าไปที่ PicsArt เสร็จนะคะ เราก็ไปที่คำว่ายกเลิกการสมัครข้อมูล แล้วก็ไปที่คำว่าไม่เป็นไร พอกดคำว่าไม่เป็นไรเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ ให้เรา complain ไปได้เลยค่ะ ว่าที่เรายกเลิกการใช้บริการเนี่ยเพราะอะไรนะคะ ของแม่กบจะเลือกสาเหตุอื่นๆแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราแล้วกันนะคะแม่กบก็ใช้ว่าอื่นๆนะคะ แล้วก็มาให้เหตุผลค่ะ ถ้าเรากรอกอื่นๆ ต้องมีเหตุผล แต่ถ้าเรากรอก หัวข้อที่มันมีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ เราก็มาใส่เหตุผลของเรา เสร็จแล้วก็กดไปที่คำว่าดำเนินการต่อค่ะ พอกดดำเนินการต่อจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็กดไปที่คำว่ายกเลิกการรับข้อมูลค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นว่า PicsArt ของเราถูกยกเลิกเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจมิ้นและก็แชร์ให้แม่กบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ